เด็กๆ คะ เมื่อกี้คาบเรียนคณิตศาสตร์ เราเรียนเรื่องการลบด้วยศูนย์แล้วนะคะ คราวนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันบ้าง วิชาภาษาไทยวันนี้ ครูมีสระอีกหนึ่งสระมาแนะนำให้นักเรียนรู้จัก สระนี้เป็นสระขี้เหงามากๆเลยนะคะ เวลาจะไปไหนจะต้องไปสองตัว ไปตัวเดียวไม่ได้ ถ้าไปตัวเดียวจะพูดออกเสียงอีกแบบนึง แต่ถ้าไปสองตัวก็จะออกเสียงอีกแบบนึง สระที่เรียนวันนี้จะต้องไปสองตัว เป็นสระอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา
ทีนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสระที่ครูบอกว่าเป็นสระขี้เหงาเวลาจะไปไหนต้องไปสองตัวนั้นคือสระอะไร ค่ะถูกต้องค่ะสระเอา นะคะสระเอาจะ มีสระอยู่สองตัวก็คือสระเอแล้วก็สระอานะคะก่อนที่เราจะไปทำอะไรเราจะมาอ่านเรื่องที่มีคำว่าที่มีสระเอาผสมอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเด็กๆลองไปอ่านตามครูพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อกี้เด็กๆทำความคุ้นเคยกับสระเอากันบ้างแล้วทีนี้เราจะลองมา อ่านเรื่องที่มี สระเอานะคะ นักเรียนมันจะอยู่ในเล่มนี้นะคะเล่มนี้อ่านออกเขียนได้ เสร็จแล้วเด็กๆเปิดไปที่ หน้าที่ 64นะคะ แล้วเริ่มอ่านตามครูเลยนะคะ บทที่13สระเอา อันนี้เป็นตัวละครของเรื่องนะคะอันนี้ชื่อเมาคลี อ่านตามครูเลยนะคะ เมาคลี หมีใหญ่ไม่มีเขา ส่วนแมงเม่า ไม่มีขน เมาคลีนี้คือคน อยู่ปะปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่ามันทำท่ารักเมาคลี เรื่องเล่าดูเข้าที นิทานนี้ มีเค้าจริง ตอนนี้ เด็กๆลองเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆลองวงกลมนะคะวงกลมคำที่มีสระเอากันนะคะ คำที่มีสระเอาก็คือคำที่มี สองตัวนี้นะคะตัวนี้กับตัวนี้ ตัวอย่างอันที่หนึ่งเลยคำว่าเมา เห็นไหมมี A มี R แล้วก็มีมอม้า คำนี้อีกลองวงดูนะคะ คำนี้อีก ที่เหลือ เด็กๆลองวงดูนะคะไหนสระเอาบ้าง เดี๋ยวเรามาตอบคำถามจากเรื่องเมาคลีที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะ จับใจความสำคัญโดยการตอบคำถาม ข้อที่ 1 เมาคลีเป็นอะไร เด็กๆว่าเมาคลีเป็นอะไรคะกอไก่หมี ขอไข่คน คอควายเจ้าป่า เมาคลีเป็น คนนะคะ เด็กกากบาทเลย ข้อที่ 2 เมาคลีอาศัยอยู่ที่ไหน กอไก่ป่า ขอไข่บ้าน คอควายโรงเรียน เมาคลีอยู่กับหมี แล้วจะอยู่ตรงไหนคะ จะอยู่ที่ไหนดี ถูกต้องค่ะ อยู่ใน ป่า กากบาทเลย ข้อที่ 3 เจ้าป่าคือใคร กอไก่เมาคลี ขอไข่หมีดำ คอควายเสือดำ ใครคือเจ้าป่าคะเด็กๆ เสือดำค่ะ ถูกต้องนะคะ เสือดำ ข้อที่ 4 ใครรักเมาคลี กอไก่แมงเม่า ขอไข่หมีดำ คอควายเสือดำ ใครคะ ใครรักเมาคลี เก่งมากค่ะลูก หมีดำนะคะ กากบาทหมีดำ ข้อสุดท้าย นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ กอไก่จริง ขอไข่ไม่จริง จริงหรือไม่จริงคะ เป็นเรื่อง จริงนะคะ เพราะเขาบอกว่ามีเขานิทานเรื่องนี้มีเขามาจากเรื่องจริงนะคะ ในตอนสุดท้ายผมคิดว่าเด็กๆทุกคนคงจะตอบถูกหมดนะคะ ใครตอบถูกหมดยกนิ้วให้ตัวเองเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม